สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตร nyg2015 นะครับ พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดลำพูนนะครับตอนนี้ผมอยู่ ในสวนลำไยนะครับของท่านรองนายก เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ ท่านรองนายกเจ้าของสวนลำไยกันเลยนะครับตามมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านรองครับขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมอนันต์แสนสองแควครับรองนายกอบตบ้าน
ครับผม ครับ
เรือนคนเดิมครับ
ครับ ที่นี่ขอทราบที่อยู่อีกครั้งครับที่นี่
อยู่บ้านเหล่าสันปิงตำบลบ้านเรือนอำเภอปะซางจังหวัดลำพูนครับ
ครับ ครับ จังหวัดลำพูน
ครับ
ท่านรองเนี่ยได้นำนาย่าแอตโต้ไปลองใช้
ครับ
กับลำไย
ครับ
แล้ว
แล้ว
กี่ต้นครับ
ทดลองตอนนั้น14ต้นครับ
14ต้น
ครับผม
แล้วแปลงนั้นผลประทับใจไหมครับ
ประทับใจมากเลยครับผิวสวยลูกเสมอ
ครับ ครับ
หวาน
ครับ
แล้วก็น้ำหนักดีครับ
ขายไปยัง
ขายไปแล้วครับ
ได้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ 30,000 กว่าบาทครับ
30,000
ราคาไม่ดีครับปีนี้
แล้วกี่ต้นครับนะ
14ต้นครับ
เที่ยวนี้ก็เลยเอานาย่าแอตโต้ที่ลอง14ต้นประทับใจมาลงสวนใหญ่
ครับ ครับ ครับลงสวนใหญ่
กี่ต้นครับท่าน
นี่200ต้นครับ
200ต้น
ครับผม
แล้วท่านฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
ตอนนี้ไปฉีดไป4ครั้งครับ
4ครั้ง
ครับ4ครั้ง
4ครั้งเนี่ยท่านใช้นาย่าแอตโต้ครั้งละ ใช้ประมาณกี่ถัง
ครั้งละ8ถัง
ครั้งละ8ถัง
8ถังก็จะตกประมาณ800บาท
800บาท
ครับ
200ต้นเนี่ยครั้งนึงใช้800บาท
800บาท
แล้วท่านฉีดไปกี่ครั้งแล้วส่วนนี้
ส่วนนี้4ครั้งครับ
4ครั้งก็
4 ครั้ง
8 4ประมาณ 3,200
3,200ครับ ปกติก็เกือบ 20,000 แล้วครับ
ปกติใช้อะไรบ้างครับ
มันจะมีแคลเซียมบอรอน
ครับ
ฮอร์โมน
ครับ
ปุ๋ยเกล็ด
ครับ
เชื้อราฆ่าแมลง
ครับ
นะครับชุดนี้ครับ
4ครั้งต้องใช้เงิน 20,000แต่เที่ยวนี้ใช้นาย่าแอตโต้แค่ประมาณ
ครับ
3,200
ครับผมประมาณนี้ครับ
ผมถามย้อนไปที่ใช้ประมาณ 20,000 เนี่ย ผลเป็นไงบ้างครับ
ผลมันจะไม่เสมอกันนะครับลูกมันจะเสมอกัน
ไม่เสมอ
มันจะต่างกันเป็นนอกฤดูครับในนอกฤดู
เป็นนอกฤดูใช่ไหม แล้วติดหมดไหม
ติดหมดครับปีนี้ติดหมด
ตอนที่ใช้ 20,000 เที่ยวที่แล้วก่อนใช้แอตโต้ติดหมดไหม
ครับ มันจะ ไม่ติดติดคนละฝั่งครับฝั่งนู้นจะไม่ติดฝั่งนี้จะติด
ก็คือนอกฤดูเนี่ย
จะเปลี่ยนคนละปี
ก็คือทำเพื่อให้ได้ราคาแต่ทำยาก
ใช่ครับ ทำยากครับ
ที่ผ่านมาก็คือฉีดประมาณ 20,000 ก็ติดไม่หมด
ครับติดไม่หมด
แล้วเคยขายได้สูงสุดเท่าไหร่ครับตอนที่ติดไม่หมด
ติดไม่หมดได้ 750,000 ครับ
750,000 ติดไม่หมดนะ
ครับผม ครับผม
แต่ตอนนี้ลำไยตอนนั้นกิโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น70กว่าบาทครับครับ
70 ตอนนี้ครับ
ตอนนี้15 บาท
15 บาท
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด 700,000 คราวนั้นถ้ากิโล15 บาท เทียบที่แล้วก็ได้ประมาณ100,000
ครับ
แต่ติดหน่อยเดียว
ครับ
แต่ใช้นาย่าแอตโต้ไปแล้ว ลดต้นทุนแล้ว
ครับ
แล้วติดทุกต้นไหมครับ
ติดทุกต้น
อย่างนี้ถือว่าโอเคไหมครับ
ใช้ได้เลยครับดีมากเลยครับ
โอ้
ประทับใจมากเลยครับ
มัน4 ครั้งเนี่ยมันดีอย่างไรบ้างครับอยากให้รองนายกฝากให้คนทำลำไยที่ลำพูนที่เชียงใหม่ที่เป็นนอกฤดู
ครับผม
ครับ
4 ครั้งนี่จะเห็นชัดเจนลูกจะเริ่มเสมอกันแล้วครับ
ครับครับ
ผิวสวยเขียวเสมอแล้วครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ดีมากเลยเชื้อราไม่มี
ครับ ครับ
โรคแมลงไม่มีครับ
ครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจ
ครับผม
แล้วเริ่มแนะนำข้างๆหรือยัง
แนะนำมาหลายสวนแล้วครับ
แล้วเขาเชื่อเราไหม
ตอนนี้เชื่อแล้วครับวันนั้น
เชื่อแล้ว
มาเห็นผมพ่นนะครับไม่ปิดจมูกปิดอะไร
อ๋อ อ๋อ
เข้าบ้านมาไปหาน้องปิ๊กเลย
อ๋อก็คือเขาเห็นเราพ่นเขาเห็น14 ต้นเขาเห็นคนทำลำไยด้วยกันเห็นก็ต้องรู้
ครับรู้แล้วครับ
เนาะก็เริ่มขยายแล้ว
ครับผม
เนาะ นี่ก็เป็นความประทับใจของท่านนายก
ครับผม
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งคนที่แนะนำเป็นคนที่ได้นำนาย่าโต้มาลงที่ลำพูนทางภาคเหนือ
ครับ
เนาะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะนวพรใจเขียวค่ะ
ครับ ครับเริ่มนำนาย่าโต้ มาที่ลำพูนนานยังครับ
ก็ประมาณเดือนต้นปีค่ะ
ต้นปี
ค่ะ
นานเหมือนกันเนาะแต่ด้วยการ
นานค่ะ แต่
แนะนำแล้วก็ทำอยู่วันนี้เริ่มเห็นผลเริ่มชัด
เริ่มเห็นผลตอนนี้ค่ะ
เนาะ
เพราะว่า มาแนะนำตอนแรกนี่เขาก็ยังไม่มีคนเชื่อค่ะ
ครับครับ
หลังจากที่ว่ารองนายกใช้จริงๆแล้วเห็นผล
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มขยายตลาดละค่ะ
เริ่มขยายนะโอเคครับอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะสิริพรชาติบุตรค่ะ
ครับ ครับเป็นผู้แนะนำ
ค่ะ ผู้แนะนำปิ๊กนวพรใจเขียวค่ะ
ปิ๊กอีกทีครับ
ค่ะ ก็ตอนแรกก็คุยยากค่ะ
ครับ
แต่พอตอนนี้เริ่
มาเห็นผล
มเห็นผลชัดเจน
ครับ
ก็มียอดต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ
ครับเราเป็นคนแนะนำก็สบายใจ
ค่ะ สบายใจค่ะ
โอเคโอเคอีกท่านหนึ่งครับพี่กิตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะกฤษณาจันเกินค่ะสำนักงานตัวแทน
ครับ ครับผม ครับ
กระจายสินค้าของบริษัท
ครับ
NYG ที่เพชรบูรณ์
ครับ ครับ
เราขึ้นเหนือมาวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราชื่นใจจากคำบอกเล่าของเกษตรกรตัวจริงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
บอกว่าลดต้นทุนปลอดสารพิษด้วยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้คือความภาคภูมิใจของบริษัทเรา
ครับ ครับ ก็คือลดต้นทุนปลอดสารพิษแต่ผลอย่างที่เห็นติดหมดเลยนายก
ใช่ค่ะชัดเจนใช่
ท่านลองบอกก็ติดหมดเลยประทับใจ
ใช่ ประทับใจมาก
ครับ
อันนี้เราในฐานะที่เรานำสิ่งที่ดีๆมาให้เขาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีความสุข
ครับ
มีความยินดีค่ะค่ะ
ครับครับโอเคครับอีกท่านหนึ่งนะที่ลงพื้นที่มาในภาคเหนือแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
เกิดผลสำเร็จนะครับ
ครับ
เป็นไงไหมครับ
ก็ฟ้องด้วยภาพครับ
ครับ
ในฐานะที่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยขยายงานในภาคเหนือในพื้นที่ลำพูน
ครับ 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 ครับผม
ก็ประทับใจ
ครับ
ในผลงานครับ
ครับโอเคครับครับครับผมครับนี่ก็เป็นความประทับใจนะครับของผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนาย่าไอโต้นะครับก็คือไม่ว่าจะไปลงที่ไหนก็เห็นผลที่นั่นวันนี้พวกเราทั้งหมดผมท่านรองและผู้แนะนำและทีมงานทั้งหมดต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กับนาย่าแอตโต้ครับ